ฝากเหรียญคริปโตเข้าบัญชี Bitkub ได้ง่ายๆ ใน ห้า ขั้นตอน หนึ่ง ไปที่แอปพลิเคชัน Bitkub สอง ไปที่หน้า Wallet สาม เลือกเหรียญที่ต้องการฝาก สี่ กดสร้าง address ห้า คัดลอกที่อยู่บัญชีหรือสแกน คิว อาร์ Code หก นำไปกรอกที่ต้นทางทำรายการให้เรียบร้อย เพียงแค่นี้ก็รอรับเหรียญได้เลย ง่ายใช่ไหมคะ ข้อควรระวัง ควรตรวจสอบเครือข่ายที่รองรับของเหรียญก่อนยืนยันการฝากถอนทุกครั้งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub ติดตามวิธีการใช้งาน Bitkub ได้ที่ bitkub ดอท คอม และ Bitkub Academy การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน